รายการต่อไปนี้เหมาะกับผู้ชมทุกวัย แต่ถ้าอยากดูก่อนใคร อย่าลืมกด subscribe ช่อง BDLMD Entertainment กันเอาไว้ด้วย กดแจ้งเตือนก่อนได้ดูก่อน
เราทำมันได้ถึงไหนนะคะ ไม่อยู่กับเนื้อเมโลดี้ไม่ซีเรียสผิดถูกได้
แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา คนอย่างคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้าก็ไม่เคยลืม ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี
แรงขึ้น
ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพื่อรักเธอ
ในสายตาคนอื่นที่มองเราอ่ะหมายถึงความรู้สึกแบบไหน
คนไม่ดี
แรงขึ้น
ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่
ทำความเศร้าตัวเองให้อยู่ในระดับแปด
ร
ระดับัเก้าให้ได้
ก เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ
ดี
ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพื่อรักเธอ
ทับลายอ่ะ ลองดู ไม่ได้มีการกำหนดลมหายใจร่วมกันไม่ได้อะไรเลย โอเคมันอาจจะมีการทับลายหรืออะไรเกิดขึ้นนี้แควไม่ซีเรียสแต่ขอถามความรู้สึกของเราสามคนก่อนทีละคนเลยค่ะใครก่อนก็ได้ค่ะ
มันมีช่วงที่แบบรู้สึกว่าอยากร้องไห้
อืม
แบบประมาณสองรอบค่ะประมาณกลางๆกับตอนท้าย แล้วก็รู้สึกว่า เข้าแบบเข้าถึงเพลงได้ง่ายค่ะแบบว่ามันมันดูแบบอินได้ง่าย
อืม
อืม
ฟินมาก
หนูรู้สึกว่าตอนหนูร้องแบบ ยังอยากปลดปล่อยได้มากกว่านี้ค่ะแต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนช่วงหลังๆอะเริ่มอินแล้วแต่ว่าช่วงที่หนูร้องครั้งแรกอะยังไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นค่ะแบบเหมือน
อืมอืมอืมยังไม่ติดยังไม่ติด
ยังไม่ติดใช่แต่ว่าพอแบบเหมือนมันเริ่มเพื่อนเขาเริ่มแบบส่งมาแบบ feeling มันเลยเริ่มมาแล้วแบบรู้สึก happy ที่จะร้อง
ของหนูรู้สึกว่ามันยังไปได้อีกแต่ก็มีความแบบอยากจะร้องไห้อยู่ แล้วก็ยิ่งแบบตอนเพื่อนบิวมาแบบหมิง
อืม
อืม
PANGJANG บิวมาก็แบบ
ฉันไม่ยอม แล้วคือหนูอ่ะเจ็บที่ปลายคอเพราะว่าเราล้างใจแล้วมันสั้นมากแล้วคือแบบหนูอยากจะกรี๊ดออกมาอีกว่า
คุยทำไม
ใช่คือแบบคือท่อนมันแบบว่ามันอยากกรี๊ดออกมาแต่มันยังไม่ได้มันยัง
ข้างอะไรกันก็เลยไม่ได้ ยังไม่ได้
ไม่
คือหมิงดูหลุดกรอบของตัวเองได้ดี มันมีบางอย่างที่มันทะลุแบบไปสูงด้วย mood ของอารมณ์ที่เจอช่องเสียงนี้ได้แบบไม่น่าเชื่อ
อืม
เอออันนี้ความชอบเนาะ เออ แล้วก็PANGJANG มี improvise บางอย่างที่เจ๋งมาก ความรู้สึกว่า เฮ้ยใน mood นั้น ซึ่งจริงๆเราควรอัดมากๆ ในการแบบว่าทำอะไรแบบนี้ อันนี้คือการ improvise แบบ improvise จริงๆ MUKKI มีการผ่อนบางอย่าง คือหนูอาจจะมองว่าหนูได้รับจากเพื่อน แต่ครูแอมก็เห็นความ give ของหนูนะ
อืม
หนู give ความเบาไปเพื่อส่งแรงต่อไป
อืม
คือทุกคนทำมันได้ดี ซึ่งต่อไปพอเราได้คุยกันมากขึ้น สื่อสารกันมากขึ้น เราจะเหมือนเริ่มมาเป็นก้อนเดียวกันมากขึ้นเออ
อืม
อันนี้ อันนี้ครูแอมชอบครูแอมชอบมากๆ เจ๋งมาก เพราะว่าคุณทำนะเมื่อกี้คุณทำให้มันดูเป็นเรื่องเดียวกันได้
สู้ๆเยี่ยมมากเลย
เก่งมากค่ะ สุดยอด
มาเลยค่ะ
มาทีนี้คือเรา
ไปกันต่อ
work ผ่านสิ่งที่เรียกว่า acting class เนอะมันจะมีความ
อืม
acting นิดนึง คือเปิดจินตนาการถามว่ามันช่วยเรื่องเสียงพวกหนูได้ไหมเพื่อนว่าช่วยได้มาก
อืม
งั้นเราก็จะมาดูที่เหนือกัน
อืม
นะจ๊ะ มานั่งก่อนได้เลยค่ะ
มันก็คงจะเป็นความรักที่ใฝ่ฝัน ยอมให้ใครคนเข้ามา คนที่มองว่าฉันสำคัญ คนที่รักฉันยังไม่เคยรักใคร อยากที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา
ตรงนี้ดีค่ะ จังหวะดี
คนหนึ่งคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าวแต่ใจเจ้ากันไม่เคยลืม ใครที่อยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำความนั้นไม่ควรรัก เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ
อืมอืมอืมเอออ่ะอ่ะดีดีดีรู้สึกว่า layer ตรงนี้ชัดในแต่ละท่อนเออในเมื่อทุกคนจำเนื้อได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยลอง ไปถึงกันเวลาเวลาที่เราร้องเราก็เศร้าตัวเองแล้วก็นำพาความเศร้าไปด้วยเนาะ
ร้องกันอย่างเข้าใจค่ะ
อืม เรื่องรักใคร
ความรัก
เจ็บที่ใครก็มองว่า
ใฝ่ฝัน
เราหลายใจ อืม ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอคำว่าฉันยอมสองใจเพราะรักเธออะ
ยังไม่เคย
ด้วยความรู้สึกแบบไหนยอมแพ้ไม่ใช่แน่ๆมันไม่ใช่คำนี้แน่ๆมันซับซ้อนมันมี layer ของของคำนี้อยู่ โอเคนะ เรียกอืม
ยอมให้ใครอีกคนเข้ามา คนที่มองว่าฉัน สำคัญ
โอเคพูดทุกคนนะดีค่ะ
คนที่รักฉัน อย่างไม่เคยรักใคร
สร้าง monologue ให้สวย
คนอีกคน ที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้ากรรม ไม่เคยลืม ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำ ว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขา ก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆ ที่ฝืนหัวใจไม่ได้ ฉันยอมสองใจ เพราะรักเธอ ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่ <laughs> ขอโทษ มันตรงช็อตแล้วมันตลกอ่ะ เจ็บ ก็มอง
แล้วมันต้องเป็นมิงที่เข้าใจปะ
คือมันจะหลุดแต่ปิงพูดมาประโยคแรกแล้วเมื่อกี้
โอเค
จริงจังไม่จริง
อ่า จริงๆช่วงแรกดีมากดีมากๆดีมากๆมันมีการถ้าสมมติเข้าไปสู่การร้องมันมีการ
อืม
lay back บางอย่างที่มันเชื่อใน
อืม
อืม
meaning นั้นเนาะโอเคงั้นเราจะร้องเลยละกันนะคะแต่ความเชื่อว่าถ้าทำแบบนี้ กันได้จบเพลงอะเราจะเริ่มเห็นภาพแล้วจ้ะ
ชอบชอบ
นะคะมาเข้าเข้าร้องเลย
ถ้าฉันมีเธอเป็นเพียงรักเดียว และเธอมีฉันคนเดียวทั้งใจ มันก็คงจะเป็นความรักที่ใฝ่ฝัน
เพิ่ม layer ให้ตัวเอง
ย มีใครคนเข้ามา คนที่มองว่าฉันสำคั
ดีมาก
ญ คนที่รักฉันยังไม่เคยรักใคร
สับสนในความรู้สึก
ที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ
แรงขึ้น ทแวงได้ทแวงได้
แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา
ให้เขารู้สึกถึงสิ่ง ที่เราเป็น อยากบอกข้างในที่คนมองว่าเราสองใจอ่ะ
คนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าวแต่ใจเจ้าก็ไม่เคยลืมใครที่อยากเป็นคนไม่ดีผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใครเจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจเกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจไม่ได้ฉันยอมสองใจเพื่อรักเธอแม้ว่าฉันจะต้องเลือกใคร
แรงกว่านี้อีกเจ็ดเท่าค่ะ
มีแต่ทางที่ต้องเสียใจ
ดีค่ะ
ไม่เป็นไรหากตอนสุดท้ายเหลือเพียงฉันและที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ
ส่งอารมณ์ให้ถึงคนดูกว่านี้นะคะ
แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา
ตอนนี้อยู่กับตัวเองมีแต่ความเศร้ากับตัวเอง
คนมีคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว
มาค่ะ มาอีกค่ะ
แต่ใจเจ้าก็ไม่เคยลืม
ระเบิดค่ะ
ที่อยากเป็นคนไม่ดี
ดีค่ะ
ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใครเจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจเกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจไม่ได้
ดีมาก
ฉันยอมสองใจเพื่อรักเธอ
หาจังหวะกันและกันดีๆ ทำไงก็ได้ให้ไม่ทับกัน
ที่อยากเป็นคนไม่
มาใช้หนี้ทุกคำเลย
ดี ผิดที่ใจไม่จำ รักใคร ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจ เพราะรัก เธอ
ซื้อ ดีอะ
โอ้ย จะเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร แต่ที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ ตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจ เพราะรัก เธอ
ถ้าชอบคลิปของพวกเราก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง BDLMD Entertainment กันไว้จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สุดปังของพวกเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ